การจะเปลี่ยนเทพประจำตัวอีกแล้วนะคะ ถ้าจะพูดในเรื่องของการเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ก็จะแนะนำนะคะในเรื่องของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด เจ็ด วันเลยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์อยากให้ไหว้มากๆเลยนะคะ ก็คือให้เน้นไหว้พระศิวลี จะมาช่วยในเรื่องของการเสริมเรื่องโชคลาภแล้วก็การเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ แนะนำว่าจุดธูปสามดอกนะคะ แล้วก็สวดคาถาพระศิวลีทั้งหมด เจ็ด จบนะคะ แล้วก็ถวายพวกดอกไม้สีขาวมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ลอยในน้ำอบหรือในน้ำหอมก็ได้นะคะ แล้วเอาไปถวายทานเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้มีในเรื่องของโชคลาภเนี่ยดีขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันอังคารแนะนำให้ไหว้พระแม่อุมาหรือพระแม่ศักตินะคะ ที่เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีแดงขี่เสือโคร่งแต่เน้นว่าต้องใส่ชุดสีแดงนะคะ ถึงจะถูกกับคนเกิดวันอังคาร สวดคาถาพระแม่อุมาหรือพระแม่ศักติ สิบเก้า จบ สวดบ่อยๆทำทุกวัน ท่านชอบดอกกุหลาบสีแดง น้ำแดง น้ำมะเขือเทศ ถามว่าเสริมในเรื่องอะไร จะมีในเรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของการที่ให้คนเมตตาเอ็นดูเยอะขึ้น ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางวันอยากให้ไหว้พระปางอุ้มบาท อาจจะสลับวันกันหน่อยนะ แต่พระปางอุ้มบาทเนี่ยจะช่วยคนวันพุธให้มีความสุขนะคะ ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ แล้วก็ทำให้มีคนเนี่ยนับหน้าถือตามากขึ้น ให้จุดธูปสามดอกนะคะ แล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวงค่ะ สวดคาถาประจำวันพุธไปสวดต่อหน้าปางอุ้มบาทนะ หรือถ้าใครขี้เกียจหาคาถาสามารถสวดคาถานโมตัสสะเนี่ยทั้งหมด สามสิบเก้า จบก็เทียบเท่ากันได้ ตรงนี้เนี่ยจะเสริมในเรื่องของเรื่องงานนะคะ ให้มีคุณภาพมากขึ้นทำงานง่ายขึ้น ไม่เครียดแล้วก็มีคนช่วยเหลือ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ยังอยากให้ไหว้พระราหูอยู่นะคะ หรือว่าพระนารายณ์ทรงครุฑทั้งสององค์นะคะ จุดธูปสิบหก ดอก เน้นว่าควรจะเป็นธูปดำสวดคาถาทั้งหมด เก้า จบ คาถาพระราหูก็สวดคาถาพระราหู พระนารายณ์นะคะ ก็สวดคาถาพระนารายณ์ หรือใครที่บูชาครุฑก็สวดคาถาครุฑนะคะ ทั้งหมด เก้า จบ เน้นถวายเป็นพวกน้ำส้ม ผลไม้ก็เป็นผลไม้ที่เป็นทรงกลมนะคะ จะช่วยเสริมตรงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็เรื่องของคนที่จะเข้ามาเป็นศัตรูให้เขาไม่เข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตราบรื่นมีความสุขยิ่งขึ้น